สวัสดีครับ ในบทเรียนแรกของรายวิชาการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางราชการ GovTech Evolution เอ ไอ Defense Public นะครับ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าปัญญาประดิษฐ์ก่อนนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เป็นคำที่ได้ยินมาจากโซเชียลต่างๆนะครับ เยอะมาก เพราะปัญญาประดิษฐ์เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ อีกทั้งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราให้สูงมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นในบทนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าปัญญาประดิษฐ์ก่อนนะครับคำว่าปัญญาประดิษฐ์ในภาษาอังกฤษเรียกว่า artificial intelligence นะครับ ซึ่งมาจากคำสองคำนะครับคำแรกก็คือ artificial นะครับ ที่แปลว่าสิ่งเทียมหรือสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นนะครับ และคำว่า intelligence น่ะซึ่งแปลว่าปัญญานะครับ เมื่อสองคำนี้มารวมกันแล้วก็คือปัญญาประดิษฐ์ขึ้นนะครับ ปัญญาปัญญาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นนะครับ ซึ่งการประดิษฐ์ขึ้นนี้ก็จะประดิษฐ์ขึ้นบนคอมพิวเตอร์นะครับ เอ ไอ ไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ถูกพัฒนาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เอ ไอ นะครับมีมานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมีความโด่งดังและเป็นที่นิยมมากขึ้น หรือมีความสนใจมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เอ ไอ มีการพัฒนาออกเป็น สอง แนวทางนะครับ ก็คือแนวทางแรกก็คือแนวทาง rule based นะครับ rule based และอีกทางนึงก็คือ neural network นะครับ ก็เรามาเริ่มเรียนรู้แนวทางแรกกันก่อนนะครับ ก็คือแนวทาง rule based นะครับ ในระยะแรกของการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือระบบ เอ ไอ นะครับ แนวทางของ rule based นะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ เพราะแนวทางของ rule based นั้นมีการพัฒนาจะไม่มีความยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เพราะเป็นการเรียนรู้และให้คำตอบจากสิ่งที่เราป้อนเข้าไปนะครับ แต่ผลลัพธ์ของตัวระบบจะไม่มีความซับซ้อนมากนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเราเป็นผู้สร้างระบบและทำให้คำตอบนั้นเป็นระบบนั้นไปเลยนะครับ ดังนั้นหากผู้เขียน เอ ไอ หรือพัฒนาระบบ เอ ไอ ไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะทำให้คำตอบของระบบนั้นมีความหลากหลาย อาจทำให้ระบบ เอ ไอ แบบ rule based นั้นจะไม่มีความซับซ้อนเลยนะครับ เหมือนกับให้เดินทางไปจุด A นะครับ แล้วก็เดินทางไปจุด B เดินทางระหว่างทางมีอะไรนั้น ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เอง จะไม่มีความซับซ้อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับว่า rule based จะสามารถได้คำตอบที่ค่อนข้างง่าย หากว่ามีการถามที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หรือคำถามที่ฉีกออกไปจะทำให้ rule based ให้คำตอบที่ไม่ถูกต้องออกมาได้นะครับ ตัวอย่างแอปพลิเคชันของ เอ ไอ กลุ่ม Rule Based นะครับ เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราก็ใช้งานปัจจุบันในเรื่องของแชทบอทนะครับ ตัวแชทบอทสามารถสื่อสารกับเราได้ดีนะครับ ก็ต่อเมื่อมี keyword นะครับ keyword ที่รู้จักเป็นจำนวนมาก ถ้าหากว่าผู้พัฒนาใส่ keyword ให้น้อย นั่นหมายความว่าเมื่อเราคุยสื่อสารหรือพิมพ์อะไรลงไปในแชทบอทจะให้คำตอบเราไม่ครอบคลุมกับสิ่งที่เราถามนะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของแชทบอทนะครับ คือเรื่องที่จะต้อง train หรือให้ เอ ไอ เรียนรู้กับ keyword ให้มากที่สุดเลยนะครับ เป็นอีกเอ่อเป็นส่วนแนวทางการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ยกตัวอย่างแชทบอทของกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับแชทบอทของกองกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับ ก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสิบโทพลพัฒน์นะครับ ก็ก็ผมเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับสิบโทพลพัฒน์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับ เอ ไอ สมัยก่อน Rule Based ก็คือถามอะไรตอบอย่างนั้นนะครับ แต่ในส่วนที่ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องกับแชทบอทเนี่ยก็คือเทคโนโลยี อาร์ เอ จี ก็คือ Retrieval Augmented Generate นะครับ ก็คือใช้ เอ ไอ ครับไปดึงข้อมูลนะครับมาจากฐานข้อมูลที่เรากำหนดไว้ เป็นลักษณะของการดึงข้อมูลโดยไม่ generate คำตอบขึ้นมาเอง ลดความผิดพลาดนะครับ ลดการ error ที่ตอบคำถาม จะมีความมั่วได้ครับ ทีนี้เทคโนโลยีนี้ก็เข้ามาทดแทนปัญหานี้ได้นะครับ เรียกว่า Retrieval Augmented Generate นะครับ คือการพูดง่ายว่าคือการดึงคำตอบนะครับให้ เอ ไอ ไปดึงคำตอบจากฐานข้อมูลที่เรากำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เราถามสิบโทพลพัฒน์ว่า วันนี้นะครับ วันนี้มีงานอะไรนะครับ เอ ไอ ทั่วไปก็จะไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกองพลพัฒนาที่หนึ่งโดยตรงนะครับ ส่วนสิบโทพลพัฒน์เป็น เอ ไอ ที่กำหนดข้อมูลไว้แล้วนะครับ ตอบมาแล้วว่าเรียนผู้ใช้วันนี้วันที่ หก นะครับ มีกำหนดการมอบของขวัญวันเกิดเดือนมกรานะครับ ก็มันก็จะไปดึงข้อมูลนะครับ จากแหล่งที่เรากำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นอสอบถามคำถามทั่วไป ฝ่ายแผนนะครับ ฝ่ายแผนและโครงการ โครงการนะครับ มีใครบ้างนะครับ ฝ่ายแผนและโครงการมีใครบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็น เอ ไอ รุ่นเก่าๆ มันจะค้นหา keyword ที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับ แต่ เอ ไอ ปัจจุบันที่ใช้เทคโนโลยี Retrieval Augmented Generate มาเนี่ย ก็จะสามารถแปลความหมายนะครับจากภาษาภาษามนุษย์นะครับ และก็ไปดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เรากำหนดไว้ให้มันตั้งแต่แรกนะครับ เรียนผู้ใช้ฝ่ายแผนและโครงการกองพันหนึ่งมีพันโทมานนท์วงศ์ประดู่เป็นหัวหน้าฝ่าย พันตรีสุทธิพงศ์ยุทธวัฒน์เป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็มีร้อยตรีสมยศนะครับ เป็นนะครับมันก็จะบอกคร่าวๆแต่ข้อมูลนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้แล้วก็ถามเข้าไปอีก มันจะเปรียบเสมือนเหมือน เอ ไอ Assistant ที่มีนะครับ มี short term memory ก็คือความทรงจำความทรงจำระหว่างคุยเนี่ยออยู่ด้วยนะครับทำให้มันไม่ลืมสิ่งที่เราถามไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็นำประวัติการการคุยนะประวัติการสนทนามาตอบเป็นคำถามที่ปัจจุบันโดยบวกกับข้อมูลที่เราตั้งกำหนดไว้นะครับ นี่คือยกตัวอย่างนะครับเทคโนโลยีของ แรก นะครับคือ Retrieval Augmented Generate นะครับ ที่ใช้เป็นแชทบอทนะครับ เอ ไอ ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูนะครับในส่วนของ Neural Network จะเป็นการพัฒนาโครงข่ายประสาทนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโครงโครงข่ายประสาทที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีความคล้ายกับมนุษย์นะครับ ซึ่งเรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียมนะครับ แนวทางการพัฒนา Neural Network นี้นะครับ ตัว เอ ไอ จะทำการเรียนรู้ข้อมูลจำนวนมากนะครับ เป็นเป็นข้อมูลที่สามารถใส่ข้อมูลไปได้เข้าไปได้ เพียงแต่ว่าเราต้องให้ข้อมูลกำกับว่าชุดนี้เป็นชุดข้อมูลอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ แล้ว เอ ไอ ค่อยทำการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อเราถามคำถามเข้าไป เขาสามารถคิดวิเคราะห์และเชื่อมโยงข้อมูลแต่ละจุดเข้าใกล้คำตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ มีความแม่นยำกว่าระบบ rule base นะครับ ระบบขั้นต้นนะครับพูดง่ายๆว่ามีความคิดที่จะเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างฐานข้อมูลแล้วก็ไม่ไม่ไปแบบ rule base คือ rule base เนี่ยเปรียบเสมือนว่าการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ที่ไม่ได้บอกนะครับ ก็ไม่สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้จึงมีความสำคัญนะทำให้การพัฒนาประสิทธิภาพ เอ ไอ นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ หากเรามีข้อมูลที่ดี มีข้อมูลที่จำนวนมาก และมีความหลากหลายให้กับ เอ ไอ ได้เรียนรู้นะครับ จะทำให้ เอ ไอ มีความฉลาดมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ หากเราเปรียบเทียบในอดีต การพัฒนานะครับของโลกจะขึ้นอยู่กับเครื่องจักร ซึ่งจะบริโภคน้ำมันเป็นอาหารนะครับ แต่ในอนาคตการขับเคลื่อนของโลก หรือการพัฒนาของโลกจะขึ้นอยู่กับ เอ ไอ ซึ่งบริโภคข้อมูลเป็นอาหารนะครับ แม้ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ สำหรับคนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการพัฒนา เอ ไอ ขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ตอนระยะเริ่มต้นคนยังไม่เข้าใจประสิทธิภาพของ เอ ไอ นั้นมากเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเป็นการแข่งขันนะครับโกะนะครับ หรือหมากล้อมนะครับ ระหว่าง AlphaGo ซึ่งเป็น เอ ไอ นะครับ กับแชมป์โลกซึ่งเป็นมนุษย์สองคนนะครับ ชื่อลีเซดอลนะครับ แชมป์โลก สิบแปด สมัยจากเกาหลีใต้ แล้วก็ K เค จี แชมป์โลกจากจีนนะครับ ก็การแข่งขันของทั้งสองนะครับ AlphaGo เป็น เอ ไอ ที่สามารถชนะแชมป์โลกได้ที่เป็นมนุษย์จริงๆนะครับ ได้ถึง สอง ครั้งนะครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้นะครับ และก็การประสิทธิภาพของปัญญาประดิษฐ์ในเบื้องต้นไปแล้วบ้างนะครับสำหรับในหัวข้อถัดไปนะครับ เรามาจะจะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอของปัญญาประดิษฐ์ใกล้ตัวนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้วเราไปเรียนเรียนรู้ในบทถัดไปกันเลยได้นะ